สบายดีสวัสดีพี่น้องทักทายสบายดี FC สุขุสุขคนมาเนี่มาพบะเพาะกับบาหน่อยเนาะสบายดีเบิ้งเนาะโอนกับน้องอันเนาะสองไอ้น้องสบายดีปลาลูกกันปลากองมอม้ออันกับน้องโอนน้องโอนสบายดีปลาลูกกันสบายดีปลาลูกเอาสบายดีเบิ้งอ๋อสบายดีเบิ้งเอาสบายดีมาเบิ้งสบายดีพ่อแม่ปลาลูกมั้งสบายดีพ่อแม่ปลาลูกจะดติดตัดหักหน่อ มื่อนี้พี่น้องว่าเราจะเดินทางไปบ้านค้ามบอนเนาะซึ่งมึงมือมือ่อน,นี่ที่วานวน้อยไปถ่ายคลิปมาแหละไห้สั่งตีนเสาตีนเสาเฮื่อนไอ้วินเนาะพี่น้องจำนวนเก่าเสาเนี่ยเพราะว่าเสาเฮื่อนต้องมีตีนมันเนาะตีนมันสิเป็นแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยนี่ตีนเสาแบบนี้สั่งซึ่งเข้าจะมาส่งอันนี้พี่น้อง ส่งตอนแรกเนาะก็เลยสิไปจ่ายเงินค่าตีนเสาเนี่แหละต้นหนึ่งก็บแปดสิบพันกีบเนาะเทิร์ขาเขาจะมาส่งหอดบ้านเขาหมดเลยเยมาหน่อไปสั่งเบิง่งมือซื้อน,นี่แหละแล้วสิไปเบิ่งเนาะตอนนี้อันจะคลองรถเขาจะเอาตีนเสามาส่งไอวินนะนะครับมาหน่อยโทรหาไปเลยเนยยาะแล้วสิไปถ่ายให้เบิง่งไป ไปกันเลยเนาะอะไะพี่น้องตอนนี้ก็คือมาหน่อยขี่รถมาหอดบาดไอ้บินเลยเนาะพี่น้องเนาะกะมาเบิ่งตีนเสาซึ่งเอฟซีเพิ่นกะมีเอฟซีคอมเมนต์ว่าหายเห็ดเสาปูนพี่น้องทางดุมเนาะทางดุมแมนเห็ดเสาปูนไปมาเห็ดเสาปูนกันนานที่เป็นเห็ดช่างตีนเสาแหละพี่น้องมาเดี๋ยวจิตหายพี่น้องเบิ่งซึ่งเขาจะเอามาส่งเมืองยาเนี่ยแหละเขาจะกับเมื่อก่อนเนาะ เสาเขาจะเอามาส่งเนาะตีนเสาพี่น้องถึงก้าออกได้พี่น้องเสาเนี่ยจำนวนเก่าเสาพี่น้องไอ้บินไหมพี่เบิ้งสปายจีเดี๋ยวเอาไปยังเนอะนี่ก็ตอนแรกพี่น้อง สวัสดีสวัสดีน้องๆสวัสดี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 ันนี่นั่นนะวัสนี้คือวันสี่คนไปใส้อนเพือขวนมกินเนด้วยนเขาซึ่งพี่น้อยห้อนห่อน 3- ามสี่หมืเนาะบรรยากาศอยู่ป่าห่อนแหงอยู่จนเิดบ่ได้นี่สาวตีนสาวพี่น้อง อันนี้สิเป็นตีนเสาเคือนเนาะเขากะเขามาส่งมือนี้สูงเนาะที่แรกอันสั่งอันหาสิบเซนพี่น้องมาหน่อยสั่งเนาะหาสิบเซนมันบ่มีหามันบ่มีพี่น้องเขาเจะเอาตัวเขาจะเขาจะก็ถามว่าเอาหกสิบเซนหลาบ่มันมีแต่ตัวนั้นมาหน้อยก็ได้มันบ่ต่างกันไปได้หรอแค่สิบเซนมาหน้อยก็ได้่าสั่งมาเลยแต่ว่ามาเบิ่งตัวแหนี่มัน ปดชิบปุพี่น้องนกิเซนนี้เขาจะสีไล่แต่นี่มาหานี่เขาจะว่าตัวตีนนี่เขาจะสิบัไลายคมาหาสิเซนกันมันจะเป็นหกชิปเช่นเออเป็นเจ็ดแล้วเนาะทั้งดุทั้งดุมนี่สองเออสาวเช่นเนี่นี่แต่นี่ไปหานี่ตีนสาวเาสาเชนแต่ตัวมอสเนี่ยกหนึ่งเจ็ดชิเ่นรวมันเส้น ใส่ได <łość> ้อยู่ใส่ได้ยู่น้อยมันต้องเด็กุดนะขุดขี้ดินขุดทั้งทึ่งกอยังดินเขาคอยที่แหลกสั่งหาซิบตอนนั้นดินมันเพียงเนาะ เขาว่ามามีห่าชีบก็เลยเอาตัวนี้เลยมันเพราะว่ามันมันเจาะอะไรนะเมันกี้เจาะกระทันหันเนาะนี่เออเมื่อกระทันหันแบบไรก็ได้แต่ว่าเข้าสายบอกขุดดินมันขุดสูงนู้นอะไรอย่างนมันมาทำหนีอายบอกขุดต้องขุดลงมาใส่ขุนทีขุดเหืียดดินมันกะบ่เพี้ยงพี่น้องเป็นขคอยต่องไหลขุดตีนเสาแม่เาะมาเอาเล็กเสวงกันไดขุดเด็มง่ายขุดแล้วมันลงเด็กแสวง เออเล็กเลแบงันแหรือว่าเอาเสียมขุดเอาจกขุดอ้าวก็จะตีเห็ดเชียมดิเเปนยังไงด้ว้นตะไบการดิเองหมดเลยเล็กมาจากหูว่าบอแค่ไทีได้ไสะไส่นะเอาเพื่นไม้เนียนอาไปที่กกขุดแต่ละมือก็ไ้กระซงีก็เป็นบริเวณหม่องเศเทือนเน้อไอใหเบิรงเบ้งไปดีวิวเบงบาทเ็ดตั้งอยู่มองไรเดปะิตังวตังเดิ่มตังแต่บันนี้บอ

ห้องละหกเมตรบ่แต่ว่าแต่ว่าไล่ไล่เสียตามตามมันเนี่ยตามเสาเนี่ยแต่ว่าอบอบเก็บบนนี้ยี่สิบเจ๊ว่าเขาเขาจะได้ตั้งยี่สิบลงไปฮึตั้งเต็มสิเสาจะลงลูนีือืมนะก็คืออยู่นหนีเนาะอยู่นหนีแล้วตัวเขื่อนเนาะบ่อนี่พี่น้องซึ่งมันจะเป็นขคอยลงไปเนาะแต่อ่าใช่ว่าจะได้ฟูดขึ้นสี่นี่ครับเท้าข้างแรกนี่ไม่ได้ฟูดเท้า ถ้าเอาเสามาขุดลงใบก่อนบ่อ๋ก่อนก่อนอะาสิหน่อเขือนขึ้นเลยเออแต่ว่าให้ให้ให้สร้างเบนที่ที่เสียดห่างที่บนจชักให้สร้างบนนี้ก็บนหัเป็นแทวบนตีมัน่้สร้างสร้างบนตีเหือนนะด้วถทายพ่อคอยเห็นบ่เห็นเรามาแทกเนาะวันนี้เนาะเออเดินมาเราวัดบนนี้ อยกระชือคุดคุดคุดบ้างทีเช้รุงไอ้น้องเจ้มันจสีงาเพนกันเถแลอวนี่เนาะ่าคนตัวไบเนาวแมนน่ะพี่น้อะมันมันสัดนนี่ผมม้วเท้าบ่ร้ายทำนี้เงินเท้ามันบ่ร้ายโทรีกากับจองรถเอาะเอาเงินพ่อเพื่อนเนี่ยอาเพ่อนรู้ตัวเพิ่งน้อมัชช อันนี้เบยเทอรบองื่อนนั้เงื่อนชุดวเขาจะกระดุดใม่อีกเนาะเออรดม่รุดเขามาส่งางยานี่เพราะว่าเขาดินไม่ทมดิเพาต้องจ้างแพงกว่ากันอย่างเนาะมันจังได้เพียงแต่ว่างบเาดจ้างแบบเห็นตามงบเจากะได้เห็นเพราะว่าแบบนี้ก็ดีคือกันเพราะว่ามันเป็น ใชว่ท่นเื่อนพอเดี๋ยวเฮาอยู่บนนมนัพุทธดีเยพักเศราเวลาฝนตกยงมัรดนกเกกุวกนะตัวางคประมูลเขาพอพอเพียงนะเพียงวันี้นก็วไปแรลเตพวาสตามูประมาณเทาแหละไปมาเมืองมาเกาะเรือเาตีนเาตีนเาก็ตีนึ่งแปดสิบพันพี่น้อ เจ็ดสิบพันกับผัวบ้านดมเอามาส่งแต่ว่าเข้าใจเหตุเหตการณ์ยุนท่วงยบานท่วงมอาจารย์โลของอาจารย์โ่น้ากทีนึ่งแปดสข้าเจียสือเท่าไรเจ็ดสิบเจ็ดสิบ่เขามาส่งหอนพี่ิบ่่บีหนึ่งห้าสิบ เงออเป็นทางูเป็นเง่จ็ดสบพันเนาะขาจะมาส่งหอบานพี่แปลเองเนาะนี่เนะตัวนี้ขาจะมาส่งเขาก็เอาแพลแน่นอเยขา่กีแม่ขทำมันสูงกลัวเนี่ยนทางดุมก็จะเป็นตีนเสาสิเป็นเสาปูนเนาะเป็นเ้าใหม่พี่เนาะตีหนึ่งแปดจำนวน เก่าสาวเก่าตีนจเนาวจิตเชนสาวเนาะพอดีันนอ้แห่ไอ้นใจก่อนเอาเงินมาใหกอนังท้าบอนาถึงแหสบายดีบ้สบายดีสบายดีสบายดีเออเด่เนาะด้ชิจ่ายเงินแจกานอ้้องที่ถือ้องถืออันนี้ถือไือถืออ เงินอะไรน่าประหนเดใอเลยเนีิเหรอเงินถินจังหน่อยมาไทยยาสีมัจ่ายเงินค่าตีนเซาพี่น้องสั่งมาสั่งแต่มือซื่อหูดแหลเมื่อนี้เข้าจค่ากับเอามาเดินนี้เดินนีสองสาสี่้เจ็ดเจแสนสงพันกีบเนาะ เจ็ดแสนสองพันก็บมาจ่ายเงี้ยเป็นอยู่เลยอันก็เชื่องอย่างนี้นี่กาเห็ดไปตามงบประมาณนั่นแหละพี่น้องเไยงบประมาณมันก็บลอดรายเนาะพี่น้องเนาะตามงบกับสีซักสนะ genommen, เาเนี่ยแหละพี่น้องเห็ดเกิดได้เพิ <the <the ่งได้จักเป็นเดือนเดียวบอกว่าผ่านไปเรื่อยๆโอ้ยบ่เห็นจะมาบุญญาในี่ช้างเลย เห็ดตามงบทีเอฟซีเป็นหายมากอะไรนอกจากไรบอนายก็เห็ดตามนั่นนะครับมีแต่หายอายเพิ่มดินด้นแล้วก็หาเห็ดเองส่วนนายกับบอนายกันสิมีแต่ดําเนินการเดืองเงินเดืองค้ามหายอายเพิ่มามันขาดเทินเดืองเงินกับแตซอยไหลแต่ซสำนั่กอะไรเอื้อแห้งอายเพิ่มกับเห็ดเองเบิดพี่น้องเนี่ย นแบบนี้ก็หรือว่าบุญบุญหัวแล้วกันคอยเห็ุไปเนาะคอยไปตามตะเกาตะเกามอบตามประมาณนั้นแหละพี่น้องนี่อ่าหลังจากไหลเช้านี่ก็มีแต่ถาถา่สร้างถาสร้างเนาะถาสร้างมามาแทกมาแทกแบบเนาะแทกแบบแบบเชี่ยวแบบซำไรซำไรนะอือ่าก็จะค่อยพุด ต้องต้องแทกแบบก็นอนจังกุดแหละแบบแล้วมันจะผดีกขอกันมันจะเขากันก็จท้ม่แน่ตรง้พันม้แแบกพอนหน่ยหนยแต่ก็แค่พันบุไม้หนีแต่พันไม้หายพอแต่ี่พระพระเต่าคูดคุดเส้านี่งอีกมันสูงหนอยอืมงอนข่อยดีปทิว่าไปก็จันกับพาไปเึิงใหม่เมือเดือดอะไรอะไรเลย ไม่ข้าเจ้าอันเสาะได้จะขุดเลยว่มีงานดองบ่ก็จะกินดองนี่งานดองขาจะสิไปดองเห็นหมเนาะเด้เบี้ยอยู่บ่เหมือนนี่แบบไปดองหม่ที่เป็นเสาะพี่น้องโอ

อันกะสอไห้เติยี่น้องมีกะสแล้ววเล่นนะโอ่าอมีรับเนี่ยไหวน้อเนอ่ยยากมีดีไหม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 ยากนู่ตัวนี้น้อเออตัวนี้ไ่ยากไม่เหมนตัวนี้่ยากยอาเก็บมาทีนอ่เบกออได้บาเอา่ม่้ม่เดียวน้มันหายาก พอดีผุ่นแหละพี่น้องอีกสองวันสองวันน้อยเสียให้อี่พอมาเบิ่งมามาแทกแบบแล้วก็ให้อาย้พีนตัดใหม่ก็ให้ไงแทกแบบให้ไห้แล้วก็ไม้เด้วกบให้พ่อร้องเขาแบบไห้เขาแบบแล้วก็หายแล้วแทกทั้งทึงเนี่ยเอาบนไดบนไดมาสมแล้วก็ที่คุดคุดยินก้อนยังมันสูงด้วยเขาก็สูงดยินก็สูงคุดถึงเที่ยงกัน เพื่อซาเอาอยู่้องมันไหนแล้วมนั่นเนาะนั่นเลยตีนจะเป็นทุงอีดีแปดสิบเซนดิบเเขาขั้นขั้นเสาหนีเขาต้องเดต่ออีกบนี่มันเ็ัง้ยเงแล้วไปสันมีเตะตามนั่นแล้วพี่น้อง อีกสองวันเนี่ยให้อีพอมาเบิ่งห้เนาะแล้วาไม้มาแทกรอติดตามชมอันนะตอนต่อไปพี่น้องมา่าจะเป็นจังไหนเนาะบาทไอ้วินพี่น้องเลยกัเฮ็ดตามมอมเทารายเลยประมณ่ณอ่ะสไลน์น้องสี่ขอกับในเรื่องมือนน้มันมาเบี่ยงไหนไมมันายเงินค่าเเฮาตาย กลับกันเด้อกลับกันเด้อวันนี้เด้อสวัสดีนก่อนสวัสดีบ๊ายบายอ้ายนั่นนะหักเถอะเว้ยมาพี่น้องมาหน่อยขอกลับก่อนเนาะพี่น้องขอการีพี่น่ะมาอัพเดทเพื่อนเพื่อนขอเบาหน่อยน่อยมาเบิ่งบริการที่ที่เฮ็ดอสิสองมือพี่น้องให้พ่อมาเบิ่ง you <laughs>